สวัสดีตอนเช้า ใช่แล้วก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ชอบเล่นเอง วันเนี้ยเราจะไปช่วยชิฟตรีจริงไหม จดหมายมา จะเล่าให้ฟังว่า <laughs> ชิฟตรีเนี่ยนะ เขา รออยู่กับทันเดอร์ประมาณ ในเกมนะต้องมีจะสัปดาห์หนึ่งแล้วมัวแต่ไปเล่น side quest มา <laughs> ก็ปล่อยมันไป คราวเนี้ยเราก็จะ ไปช่วย ชื่อว่าอะไรนะ จิฟฟรีผู้น่าสงสาร เอ้ยชิฟตรีไม่ใช่จิฟฟรี ชิฟตรีผู้น่าสงสาร แต่ก่อนที่จะไปช่วยชิฟตรีผู้น่าสงสารเนี่ย โอเคนะ เราก็ต้องเก็บของนิดหนึ่ง ไปที่ Mountain Thunder ป่านนี้ Thunder รอเบื่อแย่แล้วอ่ะ ก็ทีมเนี่ยก็ยังเป็นทีมเดิมนะ แล้วก็ตัว ของซูโม่เนี่ยก็ยังไม่มีท่าใหม่ ที่รักก็ยังไม่มีท่าใหม่ แต่ว่าซันฟลอร่าเนี่ยเรามีท่าใหม่ก็คือท่า Razor Leaf ที่ยิง ใบไม้ออกไป อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่พูดถึงว่ามันจะแปลงร่างเมื่อไหร่เนี่ยทำไมเลเวล16 18 มันก็ไม่แปลงร่างสักที ไปอ่านมาแล้ว มันจะต้อง <laughs> เล่นให้จบเนื้อเรื่องหลักก่อนมันถึงจะเริ่มแปลงร่างได้ โอเค ไปกันทันเดอร์ นี่มันเป็นตีนเขา Mountain Thunder สงสัยจริงๆเลยว่าอัลซัม ไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม ที่เราตกลงกันไว้ แซปโดส เอ้ย ไม่ใช่ทันเดอร์ มันน่ากลัวมาก มันโหดมาก โอ้ย ฉันปวดท้องอีกแล้ว <laughs> แต่ไม่มีใครเห็น เอาละฉันจะไม่กลัว ฉันจะ ดูดพลัง ออกมาจากก้นบึ้ง เราจะต้องสู้ ระบุกันไปเถอะ ซูโม่ ซูโม่เขียนพินัยกรรมหรือยัง เฮ้ย ฉันไม่มีแอปเปิลนะ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดินหาแอปเปิลแป๊บ ไม่มีแอปเปิลหนอ เฮ้ย yes เฮ้ย ปกติแล้วในทุก dungeon เลยมันจะให้ item มา แบบถ้าเรามีแอปเปิลถ้าเราไม่มีแอปเปิลน่ะ มันจะมีให้เราเก็บ อันนี้มันไม่มีเลย ทำไมมันใจร้ายกับเราแบบนี้ เฮ้ย ฉันไม่มีแอปเปิล เป็นไปได้ไงที่ฉันจะไม่มีแอปเปิล มันต้องมีแอปเปิลอยู่ในด่านนี้บ้างสิ ถ้าไม่ให้จริงๆนี่เศร้ามากเลยนะ แล้วแบบ ถ้าไปเจอทันเดอร์ทั้งๆที่มีแบบกันแค่3ตัวนี่คือไม่ไหวนะ น่าจะโดนหัวเดียวดับดิ้น โอ้โหแล้วงี้เราจะสู้แบบ3ตัวได้วะ ผิดพลาดอย่างรุนแรงเลยปกติต้องเอาแอปเปิลเข้ามาด้วย ไม่เจอ pokemon ที่นั่นแล้วว่าแต่เราไม่มีแอปเปิลอีกแล้วไปหาแอปเปิลกันเผื่อมันจะมีสักอันนึง ขอแบบไปถึงทันเดอร์มีสัก8ตัวได้ไหม ชั้นที่11เสียงเพลงหาย เอาแล้ว เราปีนขึ้นมาสูงเลยนั่นเนี่ย เราอะใกล้ถึง ข้างบนหรือยังนะ ฮะ ดูสิซูโม่นั่นมัน รูปปั้นเนี่ย มันเหมือน คันกัสคันเลยนะ โอ้มันทำให้เราอะเอา item ใส่ใน toolbox ได้ มันเป็น อะไรที่มีประโยชน์มาก ถ้าตอนเนี้ยเราอยากจะ organize item เราต้องทำแล้ว โอ้มันเป็นจุดพักนี่เองดีเลยขอพักหน่อย deposit item ซูโม่คุยกันก่อนที่เราจะเข้าไป เราใกล้ไปถึงจุดเป้าหมายแล้วนะ เราทำได้แน่ซูโม่คือเราไปถึงแน่แหละแต่เราอาจจะตายไง ฉันมีความสุขจริงๆที่ได้มากับนาย คือหมายถึงว่าเราจะตายไปด้วยกันเงี้ยเหรอ ก่อนเข้าไปเดี๋ยวขอเช็คก่อน status เฮ้ยมันรี status ให้เต็มเลย ชัวร์ วิ่งเข้าไปเนี่ย ทันเดอร์ <laughs> เข้าจริงไหมเข้าดิอุตส่าห์มาถึงแล้ว <laughs> มึงไม่เข้าได้เหรอ เฮ้ย ไม่เจออุ้ย เลยเจอฉันเฮียเสียงหายอีกแล้ว โอ้ถึงแล้ว ที่นี่มัน โอ้ ฟ้า spark ขนาดนี้ ทันเดอร์อยู่ไหนเนี่ย เรามาช่วยชิฟตรีนะออกมานะถึงแม้ว่าเราจะแอบไปเล่น side quest ตั้งนาน โอ้ โหมาจริงเหรอฉันก็แค่ล้อเล่น ฉันบอกแล้วว่าฉันจะไม่มีเมตตากับพวกที่มารบกวน ต้องไม่กลัวไม่กลัว ฉันไม่กลัว ทันเดอร์ ปล่อยชิฟตรีเดี๋ยวนี้ เราเป็น pokemon Rescue Team โอ้โหท่ามึงน่ากลัวเหลือเกิน แป๊บหนึ่งนะ อัดวิดีโอเลย <laughs> เอาไปไว้ทำคลิปแบบสวยๆพวกแกเนี่ยมันกล้ามากนะที่มาพูดกับฉันที่มาสั่งฉัน ฉันก็จะตอบว่า ฉันโกรธมากและมึงตาย ไม่ตายหรอกกูเป็นพระเอก โอ้โหแม่งแบบ ตัวใหญ่ แบบหลายช่องอ่ะโอ้ยทำไงเนี่ย มันจะมีท่าแบบยิงแบบบูมเดียวโดนทั้งหมู่ไหม ก่อนจะทำอะไรเราขยับเข้าไปหนึ่งช่อง ยิงไฟแต่มัน Razor Leaf พลังเท่าไหร่อ้อย กัดเหรอกัดเหรอฉกเหรอ ยิง ขี้โคลนโดนไหม ไม่โดน โอ้ยไม่ได้ยิงขี้โคลนใส่ไม่ได้ มันบินลืมโอ้ยเสียไปหนึ่งนั่นฟรีเลย เสียไปหนึ่งตาอ้า โอ้โห โอ้ บุ้มเดียวสลบเลย100ฟื้นเร็วอันเร็วโอ้ยซูโม่แย่แล้ว โอ้โห มึงโคตรโหด โอ้ยลุมมันเร็วก่อนที่จะตายแล้วมีจุบกี่อันเนี่ย ยิงมัน Razor Leaf เท่าไหร่แล้ว300แล้วมั้งเนี่ยโอ้ย3-4ตัวแล้ว โอ้ยชกกูอีกแล้วเหรอ โอ้ยทุกคนลุมมัน อย่ายอมแพ้ ปังอุ้ยไม่โดนโดน ยิง double เลยลุมลุมลุม <laughs> โอ้ย อย่าฆ่าเพื่อนกู ทุบมันลุมลุมทุบมันตบมันตบมันอุ้ยพลังมันเท่าไหร่วะ500แล้วมั้งเนี่ย ยิงมันยิงอีกยิงอีกอย่าไปยอมแพ้ เฮ้ยโอ้ยน่าจะพลังประมาณเกือบ700มั้งนั่นน่ะ เป็นไงล่ะ <laughs> เสร็จกูไทยดีมันเป็นลูกน้องกูด้วยนะ <laughs> ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกนายเก่งจัง โอ้ยไม่ยอมแพ้ เฮ้ย รอบสอง เฮ้ย ต่อไปฉันจะจัดการมันเอง เอาอีกเหรอ เดี๋ยวดูพลังของร่างสาม โอ้โหมึง ตบกูขนาดนี้พอก่อนก็ได้ แค่นี้แหละเหนื่อย เอาชิปตี้ขึ้นไป เจ้าพวกเด็กน้อยเจ้าทำให้ข้าประทับใจยิ่งนัก แต่ มันจะไม่ง่ายขนาดนี้หรอกคราวหน้ามึงจะยังมาสู้กับกูอีกเหรอเมื่อกี้พลังมึง700คราวหน้าพลังมึง 2,000 คราวหน้าแล้วก็จะปล่อยทุกท่าเลยขนาดมึงเมื่อกี้แม่งปล่อยท่าเดียวยัง100คราวหน้า ตาย ไปเล่า นั่นไงชิปตรี ชิปตรีนายยังไม่ตายใช่ไหมฉันแค่ไปเล่น side quest มาประมาณ7วันในเกม ปลอดภัยดีไหมเนี่ย อ๋อ พอได้ แค่แบบ ต้องอยู่ตั้ง7 วันน่ะ แย่จัง โอ้ดีใจจังเลยนะที่นายปลอดภัย ถึงแม้ว่าฉันจะไปเล่น side quest มาตั้ง7 วัน อ๋อ สุดยอดไปเลยอ่ะ มันแบบ แข็งแกร่งมากไอ้ทันเดอร์นั่นน่ะ จริงด้วย นายอ่ะเป็น มัดคลิปที่แข็งแกร่งจริงๆ นี่สินะสิ่งที่ฉัน รู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกัน นายอ่ะมันเป็นพระเอก นายไม่ใช่ pokemon ใช่ไหมล่ะ ฮะ รู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไงว่าซูโม่ไม่ใช่ pokemon ซูโม่เป็นคนนะ ฮะ แปลว่าอะไรเป็นคน เป็นได้เหรอ มันจะเป็นอย่างนั้นได้ไงอ่ะ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ว่า วันนั้นอะที่เขาตื่นขึ้นมา เขาบอกแค่ว่าเขาเป็นคน จำอย่างอื่นไม่ได้อีกเลย โอ้ ฮะ ลัมเบร ลัมเบรคือตัวอะไรวะลืมไป เขาบอกอะไรสักอย่างหนึ่งที่ตรงจัตุรัสนั้นน่ะ เขาบอกว่าอาราคาซามรู้ทุกอย่าง หรือว่านายก็เป็นคนเหมือนกัน นายรู้ได้ไงว่าซูโม่มาเป็น pokemon ได้ไง ชิบหายละไม่ได้เตรียมคำตอบมาไว้ก่อน ไม่ ฉันไม่รู้ว่าละ โอ้ นึกว่าจะรู้ซะอีกโอ้ยนึกว่ารู้ไปหมดทุกอย่าง แต่ว่านะ ยังไงมันก็จะต้องหาความจริงให้ได้ โอ้ทำยังไงอะตาปิ๊งปิ๊งแล้ว เราจะต้องไปที่ หุบเขา แห่งแอนเชียน ดึกดำบรรพ์ ที่นั่น เราจะต้อง ไปหา pokemon ที่เดี๋ยวนึงนะ That stare into the sun all day ฮะมึงจะไปหา pokemon ที่มันจ้องดวงอาทิตย์ทุกวันน่ะก็ตาบอดเลย เขาบอกว่า pokemon ตัวนั้นมันจะ สามารถเห็นอนาคตคือมึงตาบอดแล้วไงมึงก็เลยเห็นอนาคตเหรอ มันชื่อ สถุ สถุทำไมชื่อมันตลกกัน เราต้องไปที่นั่น เพื่อไปแก้ไขปัญหานี้ให้กับเพื่อนนาย เราจะไปหาซตู โอเคซูโม่เราไปที่ Hill of the Ancient กัน อย่าเสียเวลาเลยเราทำให้ ชิปตรีต้องรอมาตั้ง7 วันแล้วในเกม ชิปตรี กลับบ้านกันเถอะ โอ้ได้ถึงแม้ว่าหน้าตาฉันจะดูเป็นตัวโกงแต่ฉันเป็นคนดีนะ กลับบ้านกัน วิ่งแจ้นเลยนะมึง ซูโม่ กลับบ้านกันเถอะ แหมฉากซึ้งๆว่าแบบว่า พวกเรากลับบ้านกันเถอะ แล้วก็ซ้ำ ฉันรู้นะ ฉัน รู้ว่า นายอ่ะไม่ควรจะ ทำเป็นไม่สนใจเรื่องนี้นะจุดๆๆๆนายรู้อะไรบางอย่างใช่ไหมล่ะ มัน น่ากังวลนะ แต่ว่า ฉันอยากจะอุบไว้ก่อนยังไม่พูดดีกว่า เพื่อประโยชน์ของพวกเขา อะไรอ่ะ จะบอกว่าถ้าเราเล่นจบเราก็ต้องกลับเป็นคนแล้วเราไม่ได้เป็น pokemon เราเงินกูเล่นไม่จบหรอก พูดเล่นพูดเล่น แหมเรียบร้อย เช้าวันถัดมา ตื้อตื้อตื้ออะไรนะที่อาราคาซามอ่ะเขาไม่ยอมบอกเรา ดูสิ ตื้อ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  สโมหวัดดีตอนเช้า เมื่อวาน ฉันไปเช็ครอบๆนะ ก็เจอว่า Hill of the Ancient น่ะ มันอยู่ใน Great Canyon เราไปได้นะถ้าเราอยากไป Great Canyon กันน่ะ ฮะ มันเป็นอะไรอ่ะมีอะไรเหรอ ทำไมหน้าตาไม่ค่อยดีเลย อันแรกก็คือ ฟังนะจ๊ะที่รัก อันที่สองก็คือไม่มีอะไร แหม ไม่อยากกลับเป็นคนละสิตอบอันนี้แหละไม่อยากกลับเป็นคน ฟังนะที่รัก ฉันมีอะไรจะบอก ฮะ อะไรเหรอ ฉันรักเธอไม่ใช่ อันแรกก็คือ ทำไมเธอพยายามจังอันที่สองกับ ทำไม ไฟอัพนี่คืออะไร ทำไมดูแบบ พยายามมากๆเงี้ยมันก็ต่างไม่ต่างกันป่าวะสองอันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้เป็นสำนวนว่าอะไรไฟอัพคืออะไร อ่ะอันแรกแล้วกัน ทำไมเธอต้องพยายามเพื่อฉันขนาดนี้ ทำไมอ่ะมันไม่มีอะไรมากเลยเพราะฉันรักนายไม่ใช่ ก็อันแรกก็คือ นายพยายามขนาดนั้นน่ะทั้งที่มันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับนายเลย อันที่สองคือ นายพยายามเพื่อคนอื่น โอ้โหอันแรกเนี่ยก็โอเคนะ เพราะว่า เราเป็นคนไงถ้าเป็นคนก็ต้องทำเพื่อตัวเอง แต่เป็น pokemon อาจจะทำเพื่อคนอื่น อ๋อ ไม่ใช่เพราะฉันหรอก ฉันน่ะพยายามมากกว่านี้ก็ได้นะ ฉันอยากจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแค่นั้นเอง เราเป็นเพื่อนกันไงล่ะ เอาไม่ได้เป็นที่รักกันหรอ ฉันอยากจะทำให้ดีที่สุด เพราะว่า ฉันเป็นเพื่อนนาย เร่ง friend zone ทันที มันก็แค่นั้นน่ะเราไป ทำให้ดีที่สุด <laughs> ทำให้ดีที่สุดเถอะไม่ให้ พูดไม่ชัดเลย เอา ส่งจดหมาย เราไม่ได้ช่วย pokemon ตั้งหลายตัวน่าเสียดายจริงๆไม่ได้เอาแอปเปิลไปด้วย คราวหน้าเราต้องเอาแอปเปิลไปด้วยอย่าให้ขาดจำไว้นะ เข้าใจใช่ไหมที่รักคราวหน้าอย่าลืมแอปเปิลนะ สำหรับวันนี้เนื้อเรื่องของเราก็คืบหน้าไปมาก ไว้มาเจอกันใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้ ลืมบอก เล่น side quest ไปเยอะแล้วจนเป็น rank Silver แล้ว สำหรับวันนี้ ลาก่อย